หมอดินอาสาดีเด่นรองชนะเลิศอันดับสอง พ่อคำสิงห์มาลาหอม เกษตรกรจังหวัดมหาสารคาม ผ่านประสบการณ์การทำการเกษตรจากบรรพบุรุษที่ไม่เข้าใจถึงผลเสียจากการทำการเกษตรโดยใช้สารเคมี ซึ่งได้ก่อให้เกิดผลกระทบระยะยาว และผลักให้เกษตรกรผู้ใช้ก้าวไปสู่ทางตัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสารพิษตกค้างในดิน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และปัญหาสุขภาพที่แย่ลงเรื่อยๆพ่อคำสิงต้องพบกับปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ไม่อุ้มน้ำ จนมาศึกษาจึงพบว่าปุ๋ยเคมีมีประโยชน์ต่อดินน้อยมาก ขณะที่สารเคมีที่ใช้ในไร่นาก็มีผลต่อสุขภาพผู้ใช้ จึงมีความคิดริเริ่มที่จะทำการเกษตรแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และนำแนวคิดการพัฒนาที่ดินมาปรับปรุงพื้นที่ของตนเอง ผสมผสานไปกับการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ และลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร
การทำเกษตร คือมันตกทอดมาจากบรรพบุรุษคือแค่ว่าก็ทำนาทำนาก็ทำไร่แค่นั้นเอง แต่มาเป็นแนวคิดใหม่ซึ่งได้ ไปอบรม จากการ ศึกษาดูงานแล้วมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำ คือมันเกี่ยวโยงไปถึงความอยู่ดีมีมีกิน ความเป็นอยู่ที่ดีความมีกินที่ดีและมีใช้ตลอด นี่คือทำให้มีแนวคิด ประกอบกับ ไปดูงานของทฤษฎีใหม่ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ต้องทำและเป็นเรื่องมหัศจรรย์ในการที่เราจะสร้าง สร้างเป็นอาคารของความมีอยู่มีกินน่ะให้มีอยู่มีกินแบบยั่งยืนน่ะตามแนวพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
พ่อคำสิงเริ่มต้นลงมือแก้ปัญหาดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ด้วยการปลูกหญ้าแฝกเพื่อช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ซึ่งเป็นพื้นที่ลาดชันและไม่อุ้มน้ำ ควบคู่ไปกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยพืชสดในการปรับปรุงบำรุงดิน
กรมพัฒนาที่ดินเป็นเป็นอีก หน่วยงานหนึ่งซึ่งนำความรู้มาให้คือเอา เมล็ดของ พืชจำพวกปอเทืองถั่วพร้าสนุแอฟริกันเข้ามาให้ ตอนนั้นไม่คิดว่าจะ จะมาเป็นประโยชน์ต่อดินเลยเพราะเราไม่รู้มาก่อน พอมาทำแล้วมันกลับกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเลยครับผม ไปใช้ทุกส่วนคือหนึ่งหญ้าแฝกในนอกจากจะมาปลูก ส่วนที่ข้างบนซึ่งมันเป็น ดิน หน้าดินลาดชันและก็เป็นดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่ามาปลูกที่นี่ เคยปลูกมะม่วงที่ไม่ค่อยมีลูกเคยปลูกมะม่วงที่ไม่ค่อยมี ความชุ่มชื้น หญ้าแฝกกลายเป็น สิ่งที่ทำให้เราเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ตามริมสระแต่ก่อนก็ปลูกหญ้าแฝกเยอะ สระน้ำสระไม่ค่อยใสไม่ค่อยสะอาดดูดูแล้วทุกวันนี้น้ำสระน้ำสระนี่ใช้ได้และอาบได้ และก็สามไอ้ที่แปลงนาเนี่ย เอาเมล็ดปุ๋ยพืชสดไปหว่านแล้วก็นาแต่ก่อนเนี่ยมันมันหน้าดินแข็งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันหน้าดินเนี่ยมันมันหลวมแล้วก็ต้นข้าวนี่งามดีครับผม
ความรู้ที่พ่อคำสิงได้รับจากการอบรมของกรมพัฒนาที่ดินได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทุกส่วนจนสามารถพูดได้ว่าพื้นที่ในสวนปลอดสารเคมีอย่างแท้จริงขณะที่ผลผลิตที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจและเป็นที่ยอมรับของเพื่อนบ้านตลอดจนผู้บริโภค นอกจากนี้พ่อคำสิงยังได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์พอดอของกรมจนทำให้เกิดน้ำหมักชีวภาพสูตรของตนเองคือใหม่นาทอง
เดี๋ยวนี้เพื่อนบ้านนี่ ค่อนข้างจะมันเอาความรู้ตรงเนี้ยบางคนเคยใช้ปุ๋ยเคมีมากๆเดี๋ยวนี้กลับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย ข้าว เขาบอกว่าข้าวเนี่ยไม่นุ่มข้าวไม่น่ากินเดี๋ยวนี้เขาเกิดว่าเออ ดีนะที่ทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำดีนะที่สารเร่งพอดอต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินอ่ะ ทำให้ดินหน้าดินนี่ล้วนซุยทำให้ รสชาติของข้าวเนี่ยดีขึ้น เดี๋ยวนี้มากครับ มีคนมาเอาสารเร่งพอดอไม่ขาดครับ
ทุกวันนี้พ่อคำสิงในฐานะเป็นหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดินไม่เคยอยู่นิ่งว่างจากงานในสวนก็แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนเกษตรกรในละแวกบ้านเดียวกันและต่างท้องถิ่นที่แวะเวียนมาศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ พื้นที่ในสวนจึงถูกจัดแบ่งให้เป็นจุดสาธิตการทำปุ๋ยหมักการปลูกหญ้าแฝกและการทำน้ำสกัดชีวภาพ เกษตรกรหลายรายจึงเริ่มมีความคิดที่จะเลิกใช้สารเคมีโดยเด็ดขาดขณะที่บางส่วนอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนวิธีคิด
อยากตะโกนบอก พี่น้องเลยว่าไอ้การที่ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆนั่นนะ เราเราเป็นอีกทางหนึ่งที่เรามุ่งเน้นในการจะทำให้เป็นได้ผลได้กำไรมากๆแต่ที่จริงแล้วเนี่ย การจะทำให้ได้เป็นผลกำไรคือดินต้องอุดมสมบูรณ์ถ้าดินอุดมสมบูรณ์เราก็ จะมีสุขภาพดีขึ้น และก็การใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำของพอดอต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยให้พี่น้องเนี่ยใส่ใจเถอะครับ รีบตั้งใจเร่งตั้งใจเร่ง วางแผน ให้มันกระชับชับกว่านี้ว่ากรมพัฒนาที่ดินพร้อมพร้อมจะอ้าแขนเนี่ย กระจายผลกระจายผลิตภัณฑ์ต่างๆลงสู่ชุมชนและอยากให้ชุมชนมีความอยู่ดีมีสุข มากขึ้นกว่านี้ครับ
หมอดินอาสาดีเด่นของกรมพัฒนาที่ดินทั้งหมดต่างได้เลือกชีวิตใหม่ของตนเองวิถีชีวิตที่ปราศจากสารเคมีไร้หนี้สินและเปลี่ยนไปด้วยความสุขของการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง แต่ไม่ลืมที่จะแบ่งปันความสุขไปยังคนรอบข้างและชุมชน เพื่อสังคมเกษตรกรรมไทย จะสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป